มาเก็บกินนู่น คือเก่า พี่น้องเอ้ย เก็บกินนู่นคือเก่ามื้อนี้ เอาไปใส่ดอก อืม พี่น้องเอ้ย ตกดินกับปานนั้นเด้พี่น้องนี่ผาหน่อยโพด หลายคักเอ้ย พี่น้อง ปีกายผม <coughs> เดี๋ยวที่เราคู่กลัวหัวแล้วปีกาย ที่นี่กำลังออก เมื่อวานนี่เฮ็ดเล่นๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดอีหลี นี่ บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆเมื่อวานบ่พร้อม มื้อนี้พร้อมแล้วพี่น้อง เมื่อวานยัง แค่ บ่อยากเก็บปานใดวานนี่ วานบ่มี ที่ไหนได้ สุดยอดพี่น้อง มันกำลังออกฝนมาเทื่อสองเทื่อมื้อนี้ฝนก็ตกเด้อมื้อนี้ เมื่อวานมันฝนบ่ค่อยตกมันฝนตกไอ้อันนี้ ผมไอ้ ก็ที่ว่านี่ผมไอ้อันนี้ เห็นมันมุดดินออกใหม่ๆเลยเนาะ พี่พี่น้อง โหนในดินกับปานนั้นได้พี่น้อง ผมหัดเอาแค่ได้ไอ้อันนี้ มันคักพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบุญด้วยครับเด้อ พอได้เฮ็ดคลิปกินมามื้อนึงแล้วล่ะมื้อเดียวหรอวะ มื้อนี้ นี่แหละพี่น้อง มื้อน่ะสิเฮ็ดเมนูได้เมนูพี่น้องเอ้ย คือสิว่าคือ บ่อื่นไกลดอกติ เห็นเห็นกันอยู่นี่นะ อู้ ไปเขามาเบิ่งก็กดติดตามให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆนะครับผม พามา <coughs> เก็บกินนู่นคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินคนอีสานพะทินหาอยู่หากินทางใต้ แกงเสียพี่น้องเอ้ย อันใดกินได้ก็กิน เหลือกินก็ <coughs> แบ่งพี่น้องกินผม โอ้โอ้เขาดัง มาผมบ่สนเลยว่ะ มา <coughs> โมโหจะกินนู่น พอ หมาไต่มันหมาไอ้อีสาน ก็เลยบ่สนใจ พอมันหมาพอมันไต่หมาแม่มันกับหมาไต่กันนะ มันบ่เคยกิน เคยกินแต่แกงนะพี่น้อง มันมันไอ้บอกไปเรื่อยได้บอกอีหลีเด้ เอาข้าวเหนียวให้กินที่แรกกินบ่เป็นซ้ำ บ่กินที่สิอด เดี๋ยวพี่น้องสั้นนี่ก็พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งในครูไปก่อน หวด ของแท้เขามื้อนี้ จัดเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้ ตัวหน่อย นี่พี่น้อง จัดเต็มพี่น้องมื้อนี้ เทื่อแรกเทื่อสองบ่หลายดอกเทื่อสาม เทื่อสามเทื่อสี่ผลจัง โอ้ ไก่ตื่น ไก่ขึ้นไปนอนข้างตลก ขาม โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขี้ขาดเลย ขี้ขาด พี่น้อง บ่ทันได้ไปหาพี่น้องอยู่บ่นี่ บ่ทันได้ไปกด อันนี้อยู่ ทำงานพี่น้อง ได้บ่ได้ไปยามพี่น้องบ่ได้มื้อนี้ ยามในสามคนสิบสี่สิบคนนี่ดอก เฮ็ดงานตัวมื้อนี้ ยามมื้อแลงมา เปิดเบิ่งโทรศัพท์นี่เหนื่อย เมื่อยใจ ยามมื้อแลง สับรถ สับรถ บ่ว่าแต่ไผดอกว่า มันสิคือกันคือกัน นี่พี่น้อง เออ โหดอีหลีเด้ มันขี้คุยเด้พี่น้องคักอีหลี พี่กายแห่งหลายแห่งพี่กายเอ้ย จักมาแต่ไส พี่กายผมได้ว่ามันสิบโลพุ่นนะ สิบกว่าโลพุ่นนะทั้งเบิด มันบ่แม่นจังซี่เด้ มันดำเถือกไปเบิดเลยเด้พี่น้อง โอ้ย มันออกก็มาโดน มันบินเข้าบินออกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมหาหยังมาใส่ใหม่ก่อน มันออก คือบ่เห็นวะ พี่น้อง เอามาใส่ หม้อตัวนี้ เฮ้ยไป มีแต่มันนี่ ฮะ เออ บ่ได้ คันเฮ็ด YouTube ปีกายคือสิคักเนาะ โกยสองเทื่อแล้วซ้ำนี่ พี่น้องคิดไว้อันที่ออกเออ ตัวนี้ยังให้มันเข้ามาใหม่บัดนี้พี่น้อง เก็บใหม่พุ่น มันเบิดอยู่เด้ หลาย แต่คนขี้คร้านนะ พี่น้อง เขาเมืองฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ หลายอีหลี มันเป็นตาออกบ่ออกแล้วเนาะพี่น้อง กินนู่น อยากหลายอยู่ข้างใต้ เห็นมากกันพี่น้อง ใครมาเขาเมืองก็ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลด้วยครับเด้อ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ